บทที่16พัทเทกรตคาถาอาตีตังนาวาคเมยานปัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาตติตัมไปนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตาทาตาตา,า,าวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามานุปลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คลอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเรื่อง,องใหูู้โปรงเถิด อัเจชวากิจจะมาตะปังโกนชัญญามรณนางสุเวพึงททำความเพียรเสียในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโลหะตะมะตันทิตังตังเวพัททกะลัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคันกลางาวันละกลางคืนนั่นแล้ว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แล <c oughs> บทที่17เจอภินปัปตะเวกนณะปาฐะเชลาธรรมโมหิเชลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นนรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นนรรมดา จะล่วงผลนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มานะธรรมโมหิมรนังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรม,มดาจะร่วงผลนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมพเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมาสโกมหิ กรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤตสามีกัญยานางวาปาบักังวาตาสะทายาทภวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหีอภินังปัจ,จเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเทิญบทที่18พปรพงวิหารภาวนา เอวังเมสุตังเอกังสมัยยังปะควาวสาวาทียังวิหารตีเชตาวะเนอานาธาปินติกาสัอาลาเมตัะละโผปะควาปิคูอามันเตสิปิคูวัวตีพระทันตพระทันเตติเตีิคูปะคะวะโตปัดจตโตสูงปะควาเอตัทโวจะเมตายาอภิคเว อภิคะเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิกตายาภูริกตายาญาณีกตายาวัตุกตายาอนุติตายาผลิตผลิติตายาสุสะมารัฐายาเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตะกตาเมเอกาทสส สุขังสุปฏิสุขังปฏิพูชติตนปาปะกังสุปินังปาสติมนุสานังปโยนติอมนุสานังปิโยนติเทวตาลักขันตินานาสะอักขิวาวิสังวาสัตถังวากรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติ

mawi kataya, pauri kataya, yani kataya, wadu kataya, nusitaya, palisitaya, suksa marathaya ime eka tasa nisangsa pati kangka iti, ano tiso parana ati. ဩတိသ <cin> <and als> <out> ော ඵල နာမေတ္တာ చే တောဝိမု ত্তি အတိတိသာ ඵ လနာမေတ္တာ చే တောဝိမု ত্তি သတိဟကာရေဟိအနောတိသော ඵ လနာမေတ္တာ చే တောဝိမု ত্তি ကတိဟကာလေဟိဩတိသော ඵ လနာမေတ္တာ చే တောဝိမု ত্তি သတိဟကာလေဟိသာ ඵ လနာမေတ္တာ చే တောဝိမုတ္တိ ปัญจหากาเรหิอนุทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเรหีโอทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหากาเรหิทิสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตาเวราพยาบฌานีกาสุขีอัตนาปริหารตุสัพเพปานาเวราพยาบฌานีกาสุขีอัตนาปริหารตุสัพเพปูตาเวราพยาบฌานีกาสุขีอัตนาปริหารตุสัพเพปุขละเวราพยาบฌานีกาสุขีอัตนาปริหารตุสัพเพอัตาภาวะปริยาปันนาเวราพยาบฌานีกาสุขี Ata naam чисdi hirihi butsaraka lehi aroo mama chaema seromenis <laughs> hatanaka alehi adho Laborator iligati hati wirine apsiya p rebell Dziękuję satu naam akto katsuke su Joni Kacok Pufisa cherim nhauela kacok kiesi Seven kes contro perfectly ātānāṃ pariharantū sāpe tevāvērā abhiyāpacāni kāsukhi, ātānāṃ pariharantū sāpe manusāvērā abhiyāpacāni kāsukhi, ātānāṃ pariharantū sāpe vinipatikāvērā abhiyāpacāni kāsukhi, ātānāṃ pariharantū ti mehi satahākāre hi, o hiso paranāme stācetau သောทหกาလေหิติสถาภរနာเมตตาเจโตวิมุตติ sappe ပုတိမယတိ சாய သတဝေရာဘယပစ္စနီကာတုကိအတာနာမရံတု sappe ပတိမယတိ சாய သတဝေရာဘယပစ္စနီကာတုကိအတာနာမရံတု sappe ဥတရောယတိ சாய သတဝေရာဘယပစ္စနီကာတုကိအတာနာမရံတု sappe နကိနာယတိ சாய သတဝေ तारा विजानीका तुखी अतनामरा अंतु सपेव हिमाया सा य सता वेरा विजझानीका तुख आतानामर अंतु सेव हिमाया सा य सत्ता वेरा विजक्षानीका तुखी आतानामर अंतु से उतला या हिसा य सत्ता वेरा विज्यक्षानीका तूख अतानामर अतु सेर किजहिसा य सत्ता वेरा वि्यक्षानीका तुकी अतानामर अंतु सफे

सफे उपरी मानती नएला अभिजपा निका सुखी अत नफे पर सहता वेला अभिजपा निका सुखी सफे पर सिमतीपाखी हाड़न सफेदी हर सफेदी अत नफे साखी ātā nā mu ra hantū sāpe, pachi mān jan ōdifica, ya pun tā ue ra apaya jan jā anikā sūkī, ātā nā palihara ndu, sāpe utalaa jan ōdifica, ya pun tā ue ra apaya jan jā anikā sūkī, ātā mān mu ra hantū sāpe sāpina jan ōdifica ya pun अतनं मलनं तुषपेवलतिमायतिसा यकुकलावेला पञ्चानिकासुक्षी अतनं मलनं तुषपेपतिमायतिसा यकुकलावेला पञ्चानिकासुक्षी अतनं मलनं तुषपेउतलायतिसा यकुकलावेला पञ्चानिकासुक्षी अतनं मलनं तुषपेथकिनायतिसा यकुकलावेला पञ्चानिकासुक्षी अतनं मलनं तुषपेवलतिमायतिसा यकुकलावेला पञ्चानिकासुक्षी atana parinee aranto sapi, pacima ayat ici, aip mewar luka lawelaolak atana rewang jal löepi, atana mgramto sapi usoz ayapmen jatuh, atana mgramto sapi ra kinahaja anuisa atana mgranto Abaya bachani ka suki atana ngawari atanpario Atanpaq hai barhima jatisayya Atapawwa pari yapana weili Abaya bachani ka suki rachprada Tusive de kuchima jatisayya Atapawwa pari yapana weili Abaya bachani ka suki atana ngawari Tusive utala

अतः पावा परिया पन्ना वेला प्रयाप्चानिकातुक्य अतनं भ्रैहरतु सपे हितिमायनिताया अतः पावा परिया पन्ना वेला प्रयाप्चानिकातुक्य अतनं भ्रैहरतु सपे पा सपे उपारिमायनिताया अतः पावा परिया पन्ना वेला प्रयाप्चानिकातुक्य अतनं भ्रैहरतु सप्पा प्रतिमाया इतियो वेला प्रयाप्चानिकातुक्य अतनं भ्रैहर Sapa pasima jadi tanya itio wera apa yang kanikatuki atana perihalan tu sapa pasima ya bisa ya itio wera apa yang kanikatuki atana perihalan tu sapa pasima jadi tanya itio wera apa yang kanikatuki atana perihalan tu sapa utawa jadi tanya itio wera apa yang kanikatuki atana किसाय इडियोवेरा अव्ययचानिका दुखियतना गुणा तो सप्पा प्रतिमाया अनुिसाया इडियोवेरा अव्ययचानिका दुखियतना गुणा तो सप्पे प्रतिमाया निसाया इडियोवेरा अपयबचानिका दुखियतना गुणा उत्तला उत्तलाया अनुत्किसाय इडियोवेरा अव्ययचानिका दुखी

अवेला अभियापचानिकातुकी अतनामुनं तुसपेउता नायतिसा य पुरिसा वेला अभियापचानिकातुकी अतानं परिहलं तुसपेतकिना नायतिसा य पुरिसा वेला अभियापचानिकातुकी अतानं परे तुसपेप्रथिमा यरिसा य पुरिसा वेला अभियापचानिकातुकी अतनामुनं तुसपेपथिमा यानुरिसा य पुरिसा वेला अभियापचानिकातुकी अतः नाम परिहारं तु सपेउतलायनि साया पुरिसावेरा व्यापचानिका तुक्की अतः नाम परिहारं तु सपेलकिनायनि साया पुरिसावेला व्यापचानिका तुक्की अतः नाम परिहारं तु सपेषिमायनि साया पुरिसावेला व्यापचानिका तुक्की अतः नाम परिहारं तु सपेउपलिमायनि साया पुरिसावेला व्यापचानिका अपुयापचानीका सुखि अतनं वं तु सप्पे वतिमा अलिया वेरा अपयापचानीका सुखि अतानां परे रतु सप्पे उतागा क्यातिसा अलिया वेरा अतनं परे रतु सप्पे थकिना यतिसाया अनिय वेरा अपयापचानीका अतनं वं तु सप्पे वतिमा अलिया वेरा अपयापचानीका सुखि

Sapae he, ti maja ni saja, aliyawela, awi abjani ka tu ki, atanangkulah anto sapae upali maja ni saja, aliyawela, awi abjani ka tu ki, atanangkulah anto sapae, apalihala saja. अलि यावेरा भयाज्ञाने का सुखिय तनावनो अनु सप्पे तथा या अलि यावेरा भयाज्ञाने का सुखिय तनावनो अनु सप्पे पुलोतिमायादिसा या या अलि यावेरा भयाज्ञाने का सुखि अतानावनो अनु सप्पे उतलायादिसा या अलि यावेरा भयाज्ञाने का सुखि अतानावनो अनु

थेवावेरा भयापचानीका सुखी अतानाम अनुत्तो सप्पे उत्तरा दिशाय थेवावेरा भयापचानीका सुखी अतानाम अनुत्तो सप्पे रखिनाया दिशाय थेवावेरा भयापचानीका सुखी अतानाम अनुत्तो सप्पे पुराधिमाया दिशाय थेवावेरा भयापचानीका अतः नंबर अंतुस्पेय उत्थान यनिसाय तेवावेरा व्यापारी कासुक्य अतः नंबर अंतुस्पेय शक्तिनायनिसाय तेवावेरा व्यापारी कासुक्य अतः नंबर अंतुस्पेय हेतिमायनिसाय तेवावेरा व्यापारी कासुक्य अतः नंबर अंतुस्पेय वरिमायनिसाय तेवावेरा व्यापारी कासुक्य अतः नंबर अंतुस्पेय वरिम अतनं मुन्नं तु सपेउ तुलायतिसायमुनुसावेरा वियमचानिकासुक्य अतनं मुन्नं तु सपेथकिनायतिसाय मनुसावेरा वियमचानिकासुक्य अतनं मुन्नं तु सपाथकिना सपेथकिना तिसातिसायमुनुसावेरा वियमचानिकासुक्य अतनं मुन्नं तु सपेप्रतिमायनुसायमुपनुसावेरा

पुलोसा वेरमया भचानेका सुखि यतनां वरणतु सर्वे प्रतिमा यदिसा या विपरिचका वेरमया भचानेका सुखि आतानां वरणतु सर्वे पचिमा यदिसा या विपरिचका वेरमया भचानेका अनिका सुखि यतनां वरणतु सर्वे Ba Cimaya dirisaya, pilih windap santaka berap isnapishe anim to djukia tanam unantwo sape Pa Cimaya dirisaya Pilih windap santaka berap isnopisanada ikat djukia tanam unantoso sape mga utak laya Nu วิปปัิกาเวลาพระยาชานีคาสุกีอัตนาปิรันตุติอิเมหิทัหากาเลหิทิสาภรณามตาเจโตมุติสเสเพสสเพสังสเพสังสตานาปีปีระนาวัชเชตวาปีรอปีระนายาอุปตตวัชเชตวาอนุปทาเตนสัตา วัชเชตวาอสันตาเปนะปาลิยาทานังวัชเชตวาอปิยาทานีนาวีสังวัชเชตวาอวิเสอวิธิสายาสัพเพสัตตาอเวริโนวตุมาเวริโนทุกิโนวตุมาทุกิโนทุกิตตตาวันตุมาทุกิตตตาติเมหิ อัตตากาลิหิสัพอัตตากาลิหิตัพเพสัตตาเมตตาญาติเมตตาเมตตังธรรมังเจตญาติติติเจโตสัพพยาปาทปะปิปัิยัตถาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาตเจโตมุตติ จาติเมตตาเจโตมุติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทิตาบทที่19เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขปยาปัตตาเจนิปยาโสกปัตตาเจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจ้เมหิสัมปาทานปุญญสัมปาทา สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาธานังท้าทันตุสัตธายาสีแรงลักขันตุสัพพธาภาวนาเพื่อตาโหนตุขาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุตธาพระปตาปัจเจกานจะยังพ้าลังอรันตานจะเตจีระกังปันตามิสปะโต buta bolapata pede kanan sayyang polang ngalantanan de Titi rekam pantami terbetul lape buta walapata pede kanan sayyang polanganttanan de TT rekam pantami terbetul putata kananang polang lantanantete rekan panami terbetul tapi buta parata kananang polang latannantete Ka panami terbetul tapi buta parata pece kananyang polangtannanteteir Ka panami terbetul tapi putata kanan ัพเบพุทธาปรละปัตาปัจเจกานันทจะย,ยังพรังรังตามนันตะเตจีลังพันตามิต,พตรพปตัด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพาระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอรูภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกการเทินสาธุสาธุสาธุ